จากสภาวะของสมาชิกรายการมาตัดสยามหลายๆคนเนี่ยหลายๆคนใช้คำว่าหลายๆคนได้เลยนะ ที่ ก่อนหน้านี้ชีวิตแบบ slow life อะไรก็ดูง่ายๆอะไรก็ดูได้มาแบบง่ายๆสบายๆเนี่ย พอเข้าสู่สภาวะยุคเก้า พอเข้าสู่สภาวะยุคเก้าแล้ว คุณได้ขาดช่วงกับมาตัดสยามไป ได้ขาดช่วงกับเรื่องพิธีกรรมของมาตัดสยามไปเนี่ย มันเลยมีความรู้สึกว่าชีวิตอะ เงียบเลยเงียบถึงขั้นสนิทบางคนถึงขั้นสาหัสเลยอ่าเนี่ยบางคนถึงขั้นสาหัสอย่างที่กศิลาบอกเนี่ยหลายคนสาหัส สาหัสกันหลายคนเลยเนี่ย มันกำลังอ่าสิ่งเนี้ยมันยืนยันได้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า ชีวิตคุณที่ผ่านมาทั้งหมด อยู่รอดปลอดภัยได้ด้วยวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน คือพลังงานในตัวมันไม่ มันไม่มีและมันก็ไม่ได้ในเรื่องนั้นๆมา แต่สมาชิกรายการมาตัดสยามเนี่ย ใช้วิชาพลังงานฮวงจุ้ยที่เรียกว่าพลังงานฮวงจุ้ยวิญญาณ ในระบบเต๋าเหมาซานในการเอาพลังงานธรรมชาติ เข้าสู่เข้าหาสภาวะตัวเอง ให้ตัวเราเนี่ยได้มา คราวนี้ ไอการที่เป็นช่วงพลังงานก่อนที่มันจะเปลี่ยนยุคเนี่ย มันจะเด่นชัดเลยเพราะว่าเราอัดพลังงานฮวงจุ้ยกันแบบ เต็มที่โดยเฉพาะทุกคนเนี่ยมีหู ประจำบ้านในยุคแปดกันแบบเต็มที่ มันก็เลยทำให้ ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยและก็ได้ทุกอย่างในอย่างที่คิดมา แต่พอเข้าสู่สภาวะยุคเก้าพลังงานมันเป็นคนละระบบเลย พลังงานมันเป็นคนละระบบ แล้วก็ด้วยพลังงานยุคเก้าเนี่ย ต้องบอกว่า ช่วงชีวิตของสินแสณปัจจุบันเนี่ย เขาไม่เคยเจอหรอก เพราะถ้าเขาเจอพลังงานยุคเก้าเนี่ยยุคหนึ่งมียี่สิบปีถูกไหม อ่าสิบยุคคือสองร้อยปีอ่ะ อ่า ครบเก้ายุคคือร้อยแปดสิบปีตายหาไปหลายรุ่นแล้วคืออยู่ไม่ถึงหรอกอยู่ไม่ถึงณปัจจุบันนี้โดยเฉพาะสินแสปัจจุบันเนี่ย อ่าก็เรียนวิชาจากตำราซึ่งไม่ได้รับการถ่ายทอด อ่าโดยตรงมาในระบบของ อ่าบรรพชนสู่ลูกหลานอาจารย์สู่ลูกศิษย์โดยตรงอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้วิชาของพลังงานยุคเก้าเนี่ย ถูกเก็บงำมาไว้ แต่ทุกคนก็มีแพทเทิร์นหรือพื้นฐาน จากวิชาต่างๆที่ตัวเองมีอยู่ ก็พยายามตีรหัสไขความลับต่างๆในเรื่องของพลังงานเพื่อจะมาใช้ให้ได้กับตัวเองให้มากที่สุดแต่สิ่งที่มันยืนยันได้เนี่ย ตอนเนี้ย มัน หลายๆหลายๆคนที่อยู่รายล้อมเราที่ไม่เกี่ยวกับสมาชิก มันตสยามนะที่ไม่ใช่สมาชิกรายการมันตสยาม ร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บอกว่าเมื่อปีที่แล้วขาดทุน อ่าธุรกิจเนี่ยร้อยละร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย <coughs> ใช้คำว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาขาดทุน อ่างบดุลประจำปีเนี่ยขาดทุนร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย อ่าก็เราจะเห็นว่าเกือบจะทั้งหมดเลยที่ไม่ได้ใช้วิชาฮวงจุ้ยเนี่ย ก็ยังเสียหายไปอย่างรุนแรง อ่าอย่างรุนแรงนะบางคนถึงขั้นหมดตัวก็มี อ่าถึงขั้นหมดตัวก็มีส่วนคนที่ อ่าย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยณช่วงเวลาเนี้ย อ่าณช่วงเวลาในการเปลี่ยนพลังงานยุคเนี่ย ก็อาจจะมีผลกระทบเยอะเหมือนกัน อ่าอาจจะมีผลกระทบเยอะเหมือนกันคุยเรื่องฮวงจุ้ยยุคเก้ากันเพราะว่ามันสำคัญนะเพราะเดี๋ยวเองจะไม่รอดกัน ฮวงจุ้ยยุคเก้าอย่างเมื่อกี้ที่บอกบอกแล้วเรื่องที่หนึ่งคือตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ยเราไม่เคยพูดในในรายการมันตสยามแบบจริงจัง เพราะว่ามันไม่มีผลมากในยุคแปด แต่พอเข้าสู่สภาวะยุคเก้ามันกลายเป็นของที่มีผลมากแล้วรุนแรงด้วยจากการที่เราไปดูฮวงจุ้ยเนี่ย มาเจ็ดแปดบ้านเนี่ย ทุกบ้านโดนตู้เย็นหมดเลย เฮ้ยนะ เฮ้ยคือ ก็อย่างที่กูบอกมึงไงว่ายุคนี้คือยุคเก้า ตัวอาจารย์แขกเกิดไม่ทันยุคเก้ารอบที่แล้วเมื่อร้อยแปดสิบปี อ่าเพราะตอนนั้นกูเป็นใครก็ไม่รู้ตายตอนนั้นเป็นใครอยู่ก็ไม่รู้ ร้อยแปดสิบปีที่แล้วเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ บูรพาจารย์บอกไว้ว่ายุคเก้าจะมีสภาวะพลังงานยังไง ถึงพอได้มีแนวทางเข้าใจ อ่าแต่ช่วงเนี้ยพอเข้าสู่สภาวะยุคเก้าแล้วดูฮวงจุ้ย ถึงได้รู้ว่าสิ่งที่สำคัญกับพลังงานฮวงจุ้ยยุคเก้าคือตู้เย็น ตู้เย็นสำคัญมากกับพลังงานฮวงจุ้ยยุคเก้า โดยเฉพาะ บ้านไหนที่เงินขาดช่วง บ้านไหนที่เงินเก็บโดนดึงออกอย่างรุนแรง บ้านไหนที่ เ, เงิน เข้ามายาก บ้านคุณมีรังโฟม จริงเนี่ยลองคอมเมนต์มาดูด้วยว่าจริงไหม ไอ้คนที่พูดทั้งที่เราบอกเนี่ยเงินเข้ายากเงินเก็บออกรุนแรง เงินเงินที่มีเนี่ย เงินที่มีเนี่ยเงินที่เคยเก็บเอาไว้ตั้งแต่อดีตทยอยออกไปเรื่อยๆเงินสภาวะสภาพเงินที่รุนแรงทั้งหลายอ่ะ รุนแรงแบบพลิกเลยนะรุนแรงแบบพลิกเลยนะ มีกล่องโฟมที่บ้าน จริง จริง จริงนะลองลองนึกเลยว่าจริงไหม นะ <laughs> เข่ง พอเนี่ยพอเราเราก็มานั่งคิดยุคทำไมแม่งใช่วะ คือเราเราเราดูไงพอพลังงานยุคเก้าคุณจะเห็นว่าสำคัญที่สุดคือตะวันตก ใช่ไหมทิศตะวันตกสำคัญพลังงานธาตุทอง โฟมอ่ะ โฟมอ่ะมันคือพลังงานธาตุทอง อ่าธาตุทองพลังหยิน เรากำลังจะบอกว่าพลังงานหยินทั้งหมด มีผลกับยุคเก้ารุนแรงมาก พลังงานหยินทั้งหมดในห้าธาตุมีผลกับยุคเก้ารุนแรงมาก โฟมคือพลังงานธาตุทองหยิน โฟมเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสธาตุดิน อ่าสีขาวดินให้กำเนิดทองแล้วกวงใน โอ้โห <laughs> แล้วก็ ทุกบ้าน อ่ะ บ้านใครมีโฟมยกมือขึ้น มึงเชื่อไหม โฟมมึงวางไว้ในทิศตะวันตก เชื่อมึงลองดูดิ จริงๆนะไอคนที่ไอคนที่เสียหายการเงินอ่ะ มึงมีโฟมไม่ว่านะ โฟมเสือกอยู่ทิศตะวันตกด้วย ลองดูดิว่าจริงไหม เออเอาเนี่ยมึงคอมเมนต์มาเลยพวกมีโฟมทั้งหลาย แล้วมึงเอาเข็มทิศไปวัดเลยว่าโฟมมึงอยู่ทิศตะวันตกจริงไหม เนี่ยมันบ่งบอกว่าไงรู้ไหม เมื่อตอนนั้นน่ะ อ่ายุคแปด ไอ้สิ่งเนี่ยมันเป็นตัวทำให้เราเก็บเงินได้ และเราอ่ะเอาโฟมไปวางไว้ตะวันตก แล้วมันทำให้เราเนี่ยเก็บเงินได้ อ่าพอเข้าสู่สภาวะยุคเก้า ตะวันตกกับธาตุทองอ่ะที่กวงไงพลังอิมแม่งทำลายเงินเก็บยุคแปด เชี่ยตรงเป๊ะเลยกูไปดูฮวงจุ้ยมาเจ็ดแปดบ้าน ทั้งทุกบ้านเลย ชิบหายแล้วกูก็เดี๋ยวกูต้องมาบอกกับสมาชิกกูแล้ววันเรื่องเนี้ยแม่งสำคัญมากไปแก้ไขโดยด่วนเห็นไหม มึงมีโฟมอยู่ตะวันตกกันทั้งนั้นเลย ซึ่งโฟมแม่งตั้งตรงไหนก็ได้ในบ้านทั้งบ้านอ่ะ แต่พอมึงใช้พลังงานฮวงจุ้ยไอ้เขี้ยวงาโฟมตั้งตะวันตกเมื่อตอนยุคแปด เออเห็นป่ะ <laughs> แปลกไหม นี่แม่งคือเรื่องจริงอ่ะ นี่ไงคือคือเหตุผลที่ต้องรีบมาไลฟ์เพราะว่าพลังงานอิมแม่งมีผล อ่ามีผลหมด ถังพลาสติกถ้าสีถังพลาสติก สีน้ำเงินเกี่ยว ถ้าเป็นถังพลาสติกจะเป็นสีน้ำเงินสีเดียว อ่าสีน้ำเงินถ้าถังพลาสติกจะเป็นสีน้ำเงิน อ่าถึงจะมีผลนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นชัดเจนเจ็ดแปดบ้านที่ผ่านมาคือโฟม และเชื่อไหมเอาโฟมออกไอ้เหี้ยถูกหวยทุกบ้านเลยถูกหวยแบบไอ้ถ้ากระจับฉลากได้ไปเที่ยวต่างประเทศไอ้นี่ก็อยู่ๆเพื่อเอาเงินมาคืนอะไรเงี้ย เฮ้ย นี่ไง ที่พลังงานวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานในระบบวิญญาณ บอกว่าพลังอิมยุคเก้ามีผลรุนแรง นี่ไงจัดให้ หนึ่งดอกไปเลย บอกแล้วไงตู้เย็นลังโฟม อ่า บ้าน ที่มีปัญหาตู้เย็นอ่ะ ขวดน้ำสีน้ำเงินก็คือถังพลาสติกสีน้ำเงินไง ขวดน้ำสีน้ำเงินอ่ะ ถ้าอยู่ตะวันตกจะสีน้ำเงินที่เก็บน้ำอ่ะที่เก็บน้ำข้างในหรือข้างในกวงๆจะเป็นสีน้ำเงิน ไอ้กศิลา ไอ้ตู้เย็นนะที่มีปัญหานะไม่อยู่ตะวันตก เออ แต่ตู้เย็นที่มีปัญหาที่บอกอ่ะเสียหายแตกหักนู่นนี่นั่นเที่ยตู้เย็นอยู่ทิศใต้ อ่ะใครที่ตู้เย็นพังใครที่ตู้เย็นมีปัญหา ตู้เย็นมาอยู่ทิศใต้จริงไหมแล้วมีปัญหา อ่ามึงลองคอมเมนต์มาดู จริงๆนะมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ เออถ้ามึงรู้แม่งเทพแล้วกูบอกเลยว่า ไม่มีรู้ ประเทศไทยในโลกนี้เลยก็ได้ ไม่มีสินแสไหนมาเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแบบกูนะ อ่าเพราะกูไม่มีเดากูบอกแล้วกูต้องเจอสิ่งนี้เท่านั้นมึงถึงจะซวยต้องเจอสิ่งนี้เพราะฉะนั้นซวยซวยเป็นยังไงดีก็ต้องทำได้เหมือนกัน อ่าดีก็ต้องทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้ใครดูไลฟ์นี้นี่โอ้โหได้ประโยชน์มากเลย อยู่กับโฟมเลย <laughs> อาทิตย์อาทิตย์อยู่กับโฟมเลยก็ ทำใจอาทิตย์เลย อ่า บอกไปแล้วเห็นไหม กลับมาเข้าเรื่องอันนี้คือน้ำจิ้มในก่อนนะเพราะเราตั้งใจไว้ชั่วโมงหนึ่ง เพราะเดี๋ยวต้องรีบนอนวันนี้ต้องรีบนอนเร็วเพราะ พรุ่งนี้บินตีห้าไปนครพนม มีไปเสกพระนครพนมสองวัน เขาเขาพวกกันขอช่วยไปเสกพระนครพนมสองวัน อ่าถ้างั้น เราเราเราตั้งใจจะไลฟ์ในเรื่องบางเรื่องให้จบก่อนแต่สิ่งที่อยากบอกคือตู้เย็นกำลังโฟมนี่แหละ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราจะมาไลฟ์บอก มีอีกหลายๆเรื่องเลย แต่วันนี้ก่อน เพราะมันใกล้แล้วก็คืองานวันที่สิบสาม เรากำลังจะมาบอกว่า เห็นไหมสิ่งที่เราบอกไปสองอย่าง มันเป็นพลังอิมหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังอิมในวิชาฮวงจุ้ยระบบตามหมอสายก็คือพลังงานวิญญาณ นี่แหละ เราถึงได้จัด จุดตะเกียงสามวิญญาณจิตอย่างเร่งด่วนจริงๆมันจะไม่ใช่ตะเกียงนี้นะจริงๆมันจะเป็นตะเกียงอื่น แต่ด้วยความที่มันช่วงเวลานี้แล้วแก้ไปเห็นผลรวดเร็วที่สุดมันต้องเป็นตะเกียงสามวิญญาณจิต อ่าของเหมาซานในการจุดเพื่อเรียกพลังงาน คือจุดตะเกียงในตัวให้สว่างขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง วิชาจุดตะเกียงสามวิญญาณจิตของเหมาซานเนี่ย มันเป็นวิชาลับที่เอาไว้ให้สำหรับระบบผู้นำชั้นสูง คือกษัตริย์ในยุคโบราณ ทำ ไม่ได้ให้คนนอกทำนะ คนนอกก็จะมีทำอยู่ในระบบนะแต่ในระบบการจุดตะเกียงสามวิญญาณเนี่ย ของเหมาซานชั้นสูงเนี่ย สมัยก่อนใช้กับระบบผู้นำเท่านั้นคนธรรมดาไม่ได้ทำอ่าเราก็เลยได้ทำพิธี ที่ไลฟ์ไปที่ที่อัดรายการไปแล้วก็ให้แจ็คย้ำไปสองเทป อ่าให้แจ็คย้ำไปสองเทปว่ามันสำคัญ ตะเกียงสามวิญญาณเนี่ยมันสำคัญสำคัญถึงสำคัญมากนะ สำคัญถึงสำคัญมากมันเป็นสิ่งที่เรา ถ้าใครตามมันตาจะเห็นว่าตะเกียงสามวิญญาณจิตเป็นตะเกียงเดียว ที่ออกย้ำเลยนะออกย้ำบอกบอกกับหลายๆคนเลยว่าเฮ้ยอีกต้องทำนะคือพยายามบอกเลยว่าอีกต้องทำนะไม่ทำมันจะลำบากมาก เพราะว่าคนที่ดวงพลิกอ่ะ มันเกิดมาจากว่าไฟตะเกียงในตัวสามสามตะเกียงประจำตัวตามวิญญาณ ในระบบเหมาซาที่กับฮวงจุ้ยอ่ะ มันอ่อนลงมาจากมาจากที่เราใช้มันไปรุนแรงมากในยุคแปด พอมันเข้าสู่สภาวะยุคเก้ามันเลยอ่อนลง อ่าพอมันอ่อนลงอ่ะพลังงานในตัวมันอ่อนลงแน่นอนทำอะไรมันก็จะอ่อนมันมันก็จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคิดอะไรก็จะไม่ถูกจังหวะและโอกาส เราก็เลยได้จัดพิธีจุดตะเกียงสามวิญญาณจิตที่มันตสยาม อ่าที่มันตสยาม อ่าปทุมธานีที่เรียกว่าซุ้มจอมขมังเวทอ่ะ อ่านั่นแหละ มันมันอาจจะเรียกยากเดี๋ยวอาจจะตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ ว่ามันจะเป็นมันตสยามอะไรมีคนแนะนำว่าอาจารย์ ผมเรียกว่ามันตสยามอ่าวิหารเซียนมันตสยามได้ไหม ก็บอกเออถ้าเข้าท่าดีเดี๋ยวดูว่ามันจะตั้งชื่ออะไรเดี๋ยวก็หากันใหม่ ให้มันเข้าใจง่ายว่าเออมันเป็นมันเป็นพื้นที่ของมันตสยาม เพราะหลายๆคนเขายังไม่เข้าใจว่าเป็นของคนอื่นไม่ใช่ของมันตะจริงๆมันเป็นของมันตะนะเป็นของมันตสยามตรงนั้นอ่ะ ก็เดี๋ยวมาว่ากันแต่เรื่องในเรื่องของการจุดตะเกียงเนี่ย เราอยากจะมาบอกย้ำว่า ห้ามพลาด ให้รีบจุด ถึงจุดที่สุดส่วนไอ้คนที่ไปทำพิธีกับเราในการอาบน้ำมนต์ปัดเคราะห์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นดวงดีไปนี่ไงเออถังเนี่ยเกือบลืมถังนะ อันนี้คือถังเนี่ยยิงหูรอบแปดทิศเลย เนี่ย หูรอบแปดทิศนี่เลย แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ข้างในเนี่ย ถังนี้ไม่ได้ให้กลับนะ แต่จะเป็นถังที่ทำพิธีอาบน้ำมนต์ก็คือล้างพลังงานลุซวยอ่ะพลังงานอิมด้านมืดที่ไม่เป็นมงคลกับชีวิตออก แล้วก็จะทำพิธีปัดเคราะห์ อาบน้ำมนต์แล้วก็จุดตะเกียง อันนี้เป็นพวกกลุ่ม วี ไอ พี เราอาบน้ำมนต์ให้คนวันที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสามเราจุดให้ทุกคนเออถูกต้องแต่ว่าวันนั้นอ่ะพอเราอาบเสร็จปุ๊บเราจะมีพิธีจุดตะเกียงเฉพาะของใครของมันนะให้สำหรับคนที่มาทำพิธี รับสามสิบคนมั้ง เราก็ไม่รู้ว่ามันได้กี่คนแล้วนะ อ่าเรารับเรารับคนที่ไม่เกี่ยวกับของเราโดยตรงนะเฉพาะผ่านเพจเนี่ยเราให้สามสิบคน อ่าก็ใครสนใจก็เราไปติดต่อเพจดู ส่วน มีคนบางคนที่คิดว่า เฮ้ยจุดตะเกียงนี่ไม่ทันอาบน้ำมนต์ไม่ทันปัดเคราะห์ไม่ทัน เดี๋ยวอาจารย์ก็ทำขึ้นมาใหม่ ยังไม่ได้ดูวันนะ ว่ามันจะมีทำได้วันไหนถ้าหลุดวันนี้ไปแล้วนะ เราก็ไม่มั่นใจ <laughs> บอกเลยเราก็ไม่มั่นใจ และด้วยเนี่ยโอ้โหเดือนนี้นะเอาง่ายๆเนี่ยพวกนี้ไม่อยู่ อ่า พวกนี้ไม่อยู่กลับมาติดพิธีจนถึงวันที่สิบสาม สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไม่สิบห้าสิบหกไม่อยู่สิบเจ็ดสิบแปดประชุม ยี่สิบถึงยี่สิบห้าติดงาน แต่ดูฮวงจุ้ยตัดตัดเส้นบายพาส ทั้งเดือนเลย เดือนนี้ทั้งเดือนไม่มีนะ <laughs> เราทำตัวเราเองนะทำให้ไม่ได้คือตัวเราอะทำให้ไม่ได้แล้วทั้งเดือนเลย มึงต้องรอไปอีกหนึ่งเดือน ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีไหมเพราะเดือนสิงหากันยากันยาไม่ว่านะ กันยาลงใต้สิบห้าวันเลยนะ เนี่ย เห็นไหม ถ้าเราถึงย้ำไปกับไอ้แจ็คว่าแจ็คมึงต้องบอกกับสมาชิกนะว่า ให้ทุกคนทำในพิธีนี้ให้ได้เพราะกูน่าจะไม่ว่างยาวเออนั่นแหละแล้วก็ ถ้าเกิด มันไม่ทำนะถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตมันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะช้าไปช้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้หูถึงหลายคนแล้วเมื่อเพราะว่ามันต้องส่งหูไปแล้ว ใครได้หูไปแล้วว่าใครได้หูไปแล้ว อ่ากดสามแปดให้หน่อย ใครใครที่ได้หูไปแล้วกดเลขสามแปดได้แล้วครับได้แล้วค่ะให้หน่อย อ่าดูได้จะเหลือกี่คนตอนนี้เก้าสิบหกคน ใครได้หูไปแล้วมั่งตอนนี้หูถึงมือใครแล้วมั่ง อ่าที่จะต้องที่จะต้องทำพิธี อ่านี่ได้แล้วแน่นอนสามแปด อ่าอันนี้ได้แล้วหนึ่งคน อ่าได้ไปแล้วรอทำหนูน้อยจำแก่นได้แล้ว อ่าเนี่ยก็คือจะมีก็รอทำตามที่เป่าบอก อ่ารอทำก็คือทำได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดอะไรแค่ตามที่เป่าบอกเลย อ๋อแสดงว่าได้หลายคนแล้วอืมเนี่ยเห็นไหม ไอคนที่ได้ไปแล้วนะก็ ขอแสดงความยินดีด้วยคือมึงรอดแน่ ชีวิตรอดแน่อืมชีวิตรอดแน่ดีขึ้นแน่ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำก็อย่าไปน้อยใจ เราก็ไปทำในสภาวะที่เราทำไหว อ่าก็คือไปเก็บบ้านก่อนเก็บบ้านให้เป็นระเบียบดูบ้านอย่าให้รก อย่างที่บอกไปเคลียร์ตู้เย็นเคลียร์ไฟเคลียร์พัดลมเคลียร์อะไรให้หมดทำความสะอาดเก็บบ้านให้เรียบร้อย จัดการถุงก๊อบแก๊ปให้หมดแต่เดี๋ยวก่อน ยุคเก้า ยุคเก้า ดีที่สุดอันนี้คือถังขยะนะ เห็นไหมสีฟ้าหรือสีน้ำเงินพลังอิ่ม ถุงก๊อบแก๊ปสีขาวใสทำใส่ทำถังขยะ อันนี้คืออุปกรณ์ฮวงจุ้ยอ่า ไม่มีหูไม่มีอะไรหรอกบอกเลยใช้ดี อุปกรณ์ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดถังขยะแบบนี้ ที่มีหูหิ้วแบบนี้ อ่าและใช้และใช้ถุงก๊อบแก๊ปสีขาวใสทำถังขยะ ดียังไงรู้ไหม เมื่อไหร่ที่ก่อเกิดพลังงานร้าย มันจะเอาอยู่ในบ้าน แต่ต้องทำแบบนี้นะ อ่าถังสีน้ำเงินหรือสีฟ้า ถังสีน้ำเงินหรือสีฟ้า อ่า เอามาทำแบบนี้ มันจะเอามาทำเป็นถังขยะ หนึ่งข้อดีคือใส่เยอะมันเต็มเร็วมันก็ไม่ก่อเกิดอะไรนะกลิ่นนู่นนี่นั่นทิ้งได้เลย สอง ถ้าเชื่อตามหลักวิชาฮวงจุ้ย มันจะเป็นการเก็บพลังงานร้ายแล้วกำจัดออกไปนอกบ้านได้อย่างรวดเร็ว และไม่ก่อเรื่องร้ายไว้ในบ้าน อ่านอกจากเองไม่ทิ้งขยะ <laughs> อย่างเดียว อ่าโอเค เรื่องอันนี้จบแล้วนะ